เฮ้ยเวียนหัวว่ะเวียนหัวเฉยเลยว่ะ กระบี่แผ่นดินไหว ไหวหนักไหมไม่รู้เลยไม่ได้ดูข่าวเลย สามจุดห้า โอ้ย สามจุดห้า มันเบานิดเดียว ไม่ทันได้รู้สึกหรอก สามจุดห้า อาจจะรู้สึกเบาๆนิดๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้เยอะ คือเวลามันเกิดเหตุแบบนี้แล้วเนี่ย มันจะเกิดการสั่นสะเทือนต่อเนื่องเนี่ยเขาเรียกว่า after shock เนี่ยมันจะมีเรื่อยๆเลย ต่อเนื่องกันสามเดือนอ่ะมันจะมีอย่างเงี้ย อะไรเนี่ยกูเห็นคำทำนายเต็มหน้าจอกูไปหมดเลยเนี่ยอะไรกันเนี่ยฮะ มึงเป็นอะไรกันเนี่ยไอ้เรื่องคำทำนายอะไรเนี่ยทำไมมีแต่คำทำนายเต็มไปหมดเลยเนี่ยมึงเป็นอะไรกัน มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยกูงง มีคนถามว่าพระพุทธเจ้าพยากรณ์ได้ทำไมหมอดูจะพยากรณ์ไม่ได้จะตอบเขาอย่างไรก็หมอดูพยากรณ์ผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้แต่พระพุทธเจ้าไม่มีโอกาสคลาดเคลื่อน หมอดูมันเห็นตั้งแต่ต้นยันจบไหมล่ะแต่พระพุทธเจ้าเห็นตั้งแต่ต้นยันจบ หมอดูเป็นสัพพัญญูไหมล่ะแต่พระพุทธเจ้าเป็นสัพพัญญูไง หมอดูเป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองตัวด้วยตัวเองไหมล่ะแต่พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองไง แยกกันอย่างชัดเจนมึงจะเอาหมอดูมาเทียบกับพระพุทธเจ้าได้ยังไงมันคนละเรื่องคนละชั้นคนละระดับกันเลย มึงคำว่าใจคำว่าสัพพัญญูหรือเปล่าเห็นตั้งแต่ต้นยันจบทั่วแดนโลกธาตุพระองค์ไปเห็นมาด้วยพระองค์เองไม่ได้ฟังจากใครแต่เห็นด้วยพระองค์เอง ดังนั้นสิ่งที่พระองค์บัญญัติสิ่งใดจะไม่มีโอกาสผิดพลาดคลาดเคลื่อนเลยแม้แต่ประการเดียวนั่นคือลักษณะนั่นคือคุณลักษณะของสัมมาสัมพุทธะ มึงต้องรับทุกอย่างให้ได้ในชีวิตประจำวัน มึงจะให้ทุกคนมาพูดเพราะกับมึงไม่ได้คนพูดไม่เพราะมีเยอะแยะ แต่การที่เขาพูดไม่เพราะกับมึงไม่ได้หมายความว่าเขาหวังไม่ดีไม่หวังดีกับมึง หรือเขาหวังร้ายกับมึงไม่ใช่ คนพูดจามึงมึงกูกูไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนชั่วคนเลว เขาพูดตามบริบทของเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับมึง มึงอย่าตัดสินใครคนใดคนหนึ่งเพราะสิ่งที่มึงไม่ชอบ มันไม่ได้ มึงอย่าตัดสินใครคนหนึ่งคนหนึ่งคนใดคนหนึ่งเพราะมึงรู้สึกไม่โอเค มึงอย่าตัดสินใครคนใดคนหนึ่งเพราะหูมึงไม่โอเคกับเสียงที่เขาได้ยิน มึงอย่าไปตัดสินใครด้วยคำพูดแบบนั้นอะไรไม่ถูกใจกูติอะไรไม่ถูกใจกูด่าอะไรไม่ถูกใจกูแขวน อะไรไม่พอใจกูตำหนิติติงอะไรไม่ชอบกูด่าประจาน ทุกวันนี้สังคมมันเป็นแบบนี้แต่ไม่ดูสันดานตัวเองว่าสันดานตัวเองเป็นยังไง